ยินดีต้อนรับสู่เมืองง้าวเงิน หน้าผาพื้นที่ประวัติศาสตร์ ภาพเขียนโบราณ มาเร็วมาเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ อ่า
ข้าวกิน
โอ้มามาแม่ลูกอ่อนเหรอ
เออ
แม่ลูกอ่อน วันนี้พาทุกท่านเข้ามาเที่ยวชม โบราณสถาน โบราณวัตถุ เป็นหน้าผาหินโบราณ หลายพันปี ก็ได้มาเจอกับ หมาแม่ลูกอ่อน มาเกิดลูก มาคลอดลูกอยู่บริเวณนี้ อืม ก็พอดีวันนี้ได้ ติดอาหารมาด้วย ก็ได้นำอาหารมาให้เขาได้กินกัน อืม เออโชคดีนะวันนี้เนาะ โชคดีนะ ได้กินอาหารแล้วอ้าหมาน้อยหมาน้อยโอ้มีบุญนะเนี่ย
ออกมาเร็วๆออกมาเร็ว
มีกี่ตัวมีกี่ตัวจ๊ะ
เอ๊ะจนว่า
สี่ตัว
ๆแปดตัว
ฮะ โอ้แปดตัวเลย โอ้ตัวน้อยๆในรูก็มีนี่ โอ้
โอ้ทำมีหมาไม่ไม่ลอยไปเลี้ยงว่าเนี่ย
อยู่ในมุดอยู่ในโพรงนี่ก็มีครับอืม โอ้กินข้าวลูกกินข้าวลูกเร็ว เร็วกินข้าวเร็ว
โอ้มีบ้างไหมเนี่ยบอก โอ้
โอ้ได้กินข้าวแล้วเด็กๆเอ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้น่ารักจังเลย
วันนี้โชคดีมีบุญและได้เจอกับหลวงปู่กับพระสายันครับ ทีมงานที่ไปวันนี้ไปทำบุญมา ไปมอบของให้กับ ชุมชนคนบนดอย เพื่อเป็นเครื่องกันหนาว ก็มาแวะตรงนี้เป็นหน้าผา ชื่อว่า ผาเงาเงิน
เออจุดเหมาะ
ก็มาพบกับหมา
ลูก
หมาแม่ลูกอ่อนคลอดลูก
ดุกดิก
อยู่ข้างนี้โอ้โห
ลูกมีแปดตัว
ก็ได้เตรียมอาหารติดไปด้วยก็ได้ให้เขากินกันเลย
เข้าไปในรูนั่นก็มี
โอ้โชคดีมากเลยโชคดีมากเลย
กินข้าวไปกินอิ่มใจเลย
เอานี่เนาะเอาหน้ามายศมันมัน
ลองดีกันนี่
ครับ ตัวนี้ออกมากินข้าวข้างนอก
ตัวนี้ลอง
ลูกดกจังเลยนะแปดตัวเลยนะนะโอ้โหอยู่ในนั้นก็มีนะอยู่ในโพรง
ในนั้นก็มีล่างตอนนี้รูล่าง
อยู่ใน ในโพรงหินนี่ก็มีนะ
ในรูนี่ตัวหนึ่ง
เนาะเออก็อยู่ในโพเลยเนี่ย
อืม
เออถ้าเอาถุงนั้นก็เพ่น้ำ
สามสี่
ถุงนั้นให้น้ำ
ห้าหกเจ็ด
ลองใส่นึกกันเลย
โอ้แม่หมาเก่งจังเลย แม่หมาก็มี มีความรักโลกนะ ให้ลูกลูกกินข้าวอิ่มก่อนแล้วแม่ถึงจะกินโอ้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย วันนี้ไม่รู้เป็นบุญอะไรเนาะได้มา ดลบันดาลให้หลวงปู่กับคณะ ได้มาแวะตรงนี้พอดี ก็ได้เจอกับหมาหมาที่ กำลังหิวโซ หิวโซอยู่ตรงนี้ได้กินอาหารได้กินน้ำ นี่ได้นำอาหารมาให้อย่างเยอะเลยเนาะคงจะกินได้หลายวันอยู่ ครับ แปดลูกหมาแปดตัวก็แม่หมาหนึ่งตัวอ้าวออกมาโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยเลยโอ้โห ออกมาแล้วครับ เด็กๆเด็กๆออกมาโชว์หน้าโชว์ตาแล้วแปดชีวิตด้วยกันโอ้มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ถ้า หลวงปู่ไม่มาก็คงจะหิวข้าวอีกนานกว่าจะได้มีคนมาหามาพบไปเจอเนาะ วันนี้หลวงปู่กับคณะพัทยานและ ญาติโยมที่มากับหลวงปู่วันนี้ ไปทำบุญบริจาค ข้าวของเครื่องใช้ให้กับคนบนดอยลงมาแวะตรงหน้าผานี้พอดีแล้วก็เจอกับ น้องๆหมา พอดีเลยคงจะมีบุญเนาะโดนบันดาลให้หลวงปู่ได้แวะกับคณะแวะมาตรงนี้ ครับก็ขออนุโมทนา ขอบคุณยัง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ ตอนนี้ ร่วมอนุโมทนาใน การให้ทานกับสัตว์ทั้งหลายในวันนี้กับตรงนี้ด้วยขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด หลังจากให้อาหารน้องๆหมาแล้วก็ ขึ้นไปเดินชม ธรรมชาติ ที่เป็นโบราณ เก่าแก่ตรงนี้ หลายพันปี กับตรงนี้เป็นหน้าผาหินที่มีความ สูง และชะโงกมา ด้านหน้านี้ ไม่ได้ไปผาตั้งที่ตั้งฉากชะโงกมาด้านหน้า แล้วก็
น้ำตก
ยังยืนยงคงอยู่ได้มี ต้นไม้ขึ้นอยู่ด้านบนนู้น มีสายน้ำ น้ำย้อยน้ำตกลงมาจาก
นี่ลงลงมาที่นี่
บนยอดเขาลงมาถึงตรงนี้เลยครับ จะสังเกตเห็นตรงนั้นนะครับหินที่ย้อยลงมานั้นปลาย ปลายหินที่ย้อยลงมานั้นจะมีน้ำหยดลงมา ตลอด จะสังเกตเห็นดีๆจะมี หยดน้ำลงมาทุกๆ วินาทีถ้าไม่เนาะติ๊ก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 เลยครับ หยดลงมาถึงพื้นตรงนี้ซึ่งสามารถสัมผัสได้เข้ามา มือมือลอง ภายในไม่กี่วินาทีก็สามารถเต็มถ้วยเลยครับ
กินได้
ครับซึ่งทั้งหมดนี้เกิดโดยธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้สรรสร้าง ธรรมชาติ สร้างสรรค์มาให้ทุกคนได้ ดูได้ชมกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มนุษย์ทำไม่ได้แน่นอน กว่าจะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ได้ก็ใช้เวลา น่าจะ หลายพัน ล้านปี ส่วนที่มนุษย์ทำขึ้นก็คือเส้นทางเดินตรงนี้ครับ ทางเดินตรงนี้เพื่อทำไว้ให้ทุกท่านได้เข้ามาชม ชมความอัศจรรย์ของธรรมชาติ ระยะทางเดินโดยรอบนี้ หลายร้อยเมตร ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมกันได้ อยู่ที่ ประตูผา ศาลเจ้าพ่อประตูผา เมืองลำปางครับ ซึ่งความโบราณความอัศจรรย์แห่งโบราณ หินผาแห่งนี้ สามารถเข้าค้นดูใน Google ได้ครับเป็นภาพ ประวัติศาสตร์ ภาพเขียนประวัติศาสตร์ โบราณ ประตูผา พิมพ์เข้าไปสามารถ เข้าไปดูได้มีนั้นมีประวัติให้ดูว่า มีอายุ ยาวนานเท่าไหร่ ครับ ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็น น้ำย้อย สังเกตเห็นตรงที่เป็น หินย้อยมาดำๆนี่ครับ จะมีน้ำหยดลงมา ตลอดเวลา จะสังเกตเห็นนะครับน้ำหยดลงมา ตกลงอย่างพื้นนี้ สามารถสัมผัสได้เลยครับ ครับจะเห็นน้ำหยดลงมาตลอด เพียงไม่กี่วินาทีน้ำก็ สามารถเต็มอุ้งมือเลย ในระหว่างสะพาน และทางเดิน ที่เดิน ชมบริเวณหน้าผานี้ก็จะมีจุดพัก สำหรับผู้ที่เดินแล้วรู้สึกเมื่อยล้าก็สามารถพักได้ มีให้พักเป็นจุดๆไป ระยะทางเมื่อกี้ถามทาง เจ้าหน้าที่บอกไว้ เส้นทางเดินโดยรอบนี้ กิโลเมตรกว่าๆครับ ที่อันน่าอัศจรรย์คือหน้าผาชะโงกมา เยอะเลยนะชะโงกออกมาเยอะเลย ต้นไม้ต้น พืชต่างๆก็ขึ้นอยู่บนยอดเขานั้นก็ไม่มีการล้มไม่มีการพังทลายลงมา แต่มีน้ำหยดลงมาอย่างต่อเนื่องณจุดตรงนี้จุดชมภาพเขียนสี โบราณ ซึ่งจะมี ระเบียง ทำขึ้นไปให้ ผู้ที่สนใจอยากจะชมขึ้นไปยืนบนนั้นแล้วก็ชมได้ ภาพเขียนนั้นจะอยู่ที่หน้าผาแห่งนี้ครับ ต้องมองด้วยความพินิจพิจารณานิดหนึ่งว่า หน้าผาแห่งนี้เขียนไว้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ ที่เขาสรุปมาให้ก็คือ เป็นวิถีชีวิตของชุมชน ในสมัย เมื่อหลายพันปีที่แล้ว ณ บริเวณนี้จุดนี้ เมืองนี้ มีการทำอะไรกันบ้าง มีการประกอบอาชีพ หรือมี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้น จะเขียนเป็นเรื่องราวไว้ตรงนี้ครับ หน้าผาทั้งใหญ่นี้เลยนะว่ามีเป็นเรื่องราว เหมือนจิตรกรรม ฝาผนังหรือจิตรกรรมผนังถ้ำ แต่นี่เป็นหน้าผาหน้าผาใหญ่มาก แล้วก็มีภาพ ที่บันทึกไว้ ตรงนี้เป็นเรื่องราว อะไรมากมายตรงนี้ เราต้องอ่านแล้วก็มาแกะ รอยแกะ เรื่องราวนั้นๆด้วยตัวเอง มีหลายๆท่านหลายๆคนก็ได้ แกะและบันทึกออกมาเป็น คำเป็นข้อความ ให้ได้เรียนรู้กันต่อไปได้ ก็ลองดูถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถเข้ามาพบได้มาค้นพบมาดูได้ หรือค้นในดูใน Google ได้ครับ ภาพเขียนโบราณ ประตูผาเมืองลำปาง เป็นเรื่องราวที่แกะออกมาเป็นภาพเป็น เนื้อคำบรรยายไว้ตรงนี้ มีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง ก็ไม่ได้ถ่ายดูทุกกลุ่มเนาะ ถ่ายให้ดูเพียงกลุ่มเดียวกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งครับก็มีหลายหลายกลุ่มเดินไปเรื่อยๆครับ ระยะทาง เกือบสองกิโลเมตร แต่วันนี้หลวงปู่ให้ดูท่านนี้ก่อนก็ ขอทุกคนทุกท่าน จงโชคดีพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อนุโมทนาสาธุ